วันนี้คือวันที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิต ฉันได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กน้อยๆคนหนึ่ง ได้เห็นเขาเติบโตตามวัย ได้พูดคุยกับเขาทุกวัน
มา
ดีใจกับก้าวแรกที่เขาเดินเข้ามาหา
อ่าใส่ข้างแรกเลยนะใส่ข้างแรกเลย
มีความสุข ที่ได้ดูแลกัน
ใส่ถุงเท้าเสร็จแล้วเราไปโรงเรียนกันเนาะ อ้า อ้า
ได้เห็นเขาประสบความสำเร็จครั้งแรก
หล่อมากเลยค่ะ
วันที่รู้ว่าจะเป็นแม่ ฉันรู้สึกดีที่จะได้อยู่กับเขาตลอดเวลา การได้ยินเสียงหัวใจของเขาครั้งแรก
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
มันทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้น
ค่ะคุณแม่คะวันนี้เนี่ยคุณแม่มาตรวจตามปกติเนี่ยแต่คุณหมอตรวจพบว่ามีภาวะความดันโลหิตสูงบวกกับมีไข่ขาวในปัสสาวะก็คุณหมอต้องแจ้งให้คุณแม่ทราบก่อนนะคะว่าวันนี้อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องทำคลอดก่อนกำหนด
ครั้งแรกที่ฉันได้เห็นเขา ฉันรู้สึกกังวล สิ่งที่ฉันทำได้ ก็แค่ มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา